มีไอติมมาให้ดู แม่ซื้อมาอันละ60กีวี ช็อกโกแลตแต่จะหมดแล้ว บลูเบอร์รี่ ของน้อง mixed berry สตรอเบอรี่ ฟินาลีส้ม orange นี่หลายสีเลย แต่แพงไปหน่อย เนอะอันนี้มิกกี้เช่น มิกกี้ก็ไม่กิน สีเขียว อ๋อ ขี้รำคาญบาย